ษเสี้ยวแห่งพายแสงที่ได้ก่อกบฏได้สังหารตัวตนที่สมบูรณ์แบบและตั้งตนเองเป็นเทพองค์ใหม่และได้กลายเป็นเจ้าผู้ปกครองพวกเขาได้เริ่มไล่ล่าเหล่าจักรพรรดิโดยใช้เครื่องมือต่างๆที่บรรจุพลังของตัวตนที่สมบูรณ์แบบจึงทำให้ราชาแห่งยักษ์จักรพรรดิแห่งการเริ่มต้นลีเกียถูกเจ้าผู้ปกครองจองจำเอาไว้ความสมดุลระหว่างอำนาจสองอำนาจได้พังทลายลงจักรพรรดิที่เหลือก็ตระหนักถึงความรุนแรงของสถานการณ์ข้าได้ยื่นมือเข้าไปเพื่อต่อสู้ร่วมกับจักรพรรดิพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะร่วมมือกับข้าเพื่อต่อต้านเจ้าผู้ปกครองนับตั้งแต่นั้นมาข้าก็ไม่ใช่เศษเสี้ยวแห่งพายแสงหรือผู้สวรรค์อีกต่อไปแต่ข้าได้อยู่ในฐานะจักรพรรดิเงาของเราจักรพรรดิทั้ง9และก็ได้ทำสงครามต่อเนื่องกันมาอีกยาวนานและกาลเวลาก็ได้อยู่เคียงข้างข้าซากศพและดวงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในสงครามได้กลายมาเป็นกองทัพให้กับข้าจนข้าขึ้นมาทัดเทียมกับกองทัพแห่งการทำลายล้างที่นำโดยราชามังกรข้างมันจึงทำให้เจ้าผู้ปกครองและบรรดาจักรพรรดิได้เริ่มกลัวข้ามากยิ่งขึ้นส่วนจักรพรรดิที่เกรงกลัวข้านั้นก็ได้จ้องแต่จะแทงข้างหลังข้ามาโดยตลอดจนกองทัพของข้าได้รับความเสียหายจนเกือบจะถูกกวาดล้างเพราะว่าข้ามีพลังที่แข็งแกร่งเกินไปนั่นคือสิ่งที่นำไปสู่การทรยศจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรได้ทิ้งทหารของตัวเองและหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอดราชาปีศาจบาลันเลยต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดข้าจึงได้กลืนกินปีศาจบาลันเข้าไปแต่ทันใดนั้นเหล่าทูตสวรรค์ก็ได้ลงมาคุกเข่าต่อหน้าข้าแล้วขอให้ข้านั้นยกโทษให้เพราะว่าพวกเขานั้นคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสู้กับข้าอีกต่อไปถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถส่งฉันกลับไปยังโลกแห่งความว่างเปล่าได้ถ้าพวกเขาต้องการแต่พวกเขากลับต้องการที่จะสมานฉันท์ด้วยในฐานะสหายที่เกิดมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันและสิ่งที่พวกเขานั้นทำก็คือการเคารพต่อข้าที่เคยยืนอยู่แนวหน้าและเป็นผู้นำของเรากองทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งแสงสว่างแต่ข้าก็ได้ถามพวกนั้นไปว่าที่พวกเจ้าบอกว่าไม่มีเหตุผลพวกเจ้าจะบอกว่าพวกเจ้าไม่ได้ทำร้ายนายของข้าด้วยดาบหรือหอกหรือไงฮะแต่พวกพูดเหล่านั้นก็ได้ตอบข้ามาว่าเขาก็คือนายของพวกเราเช่นเดียวกันตอนที่ข้าได้ยินคำตอบนั้นข้าโมโหพวกเขามากเพราะมันเป็นความผิดที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีกแต่พวกเขาก็ได้บอกกับข้าว่าท่านสมควรจะเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าคนอื่นสิว่าพวกเรานั้นรู้สึกเช่นไรในตอนที่พวกข้าก่อกบฏใส่พระองค์น่ะเราก็แค่อยากจะจบสงครามเท่านั้นเองข้าก็เลยได้บอกกับเขาไปว่าให้พวกเขานั้นได้แทงหอกมาที่หัวใจของฉันเลยแล้วทุกอย่างมันก็จะจบลงแต่พวกเขากลับทำความเคารพข้าอย่างใจจริงในตอนนั้นข้าสับสนมากข้าจึงตัดสินใจที่จะซ่อนตัวเองอยู่สักพักเพื่อรอวันที่จะแก้แค้นข้าได้ปีศาจบาลันมาเป็นทาสรับใช้อยู่ภายในตัวของฉันและหลังจากที่ข้าได้พักฟื้นร่างกายดีแล้วข้าก็พยายามเข้าโจมตีกองทัพจักรพรรดิเขี้ยวอสูรอีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นในขณะช่วงเวลาที่ข้าไม่อยู่จักรพรรดิที่สูญเสียพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไปท้ายที่สุดแล้วก็ได้พ่ายแพ้ต่อเหล่าเจ้าผู้ปกครองราชามังกรจึงรู้ว่าตอนนี้กองกำลังนั้นเริ่มอ่อนแอลงจึงไม่ยอมให้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นและเขาก็ได้รับข้ากลับเข้าไปอีกครั้งด้วยความยินดีเราได้หลีกเลี่ยงการตรวจตาของเจ้าผู้ปกครองและเดินทางเพื่อค้นหาโลกใหม่ที่พวกเราจะใช้ฟื้นฟูกองทัพซองที่ได้ฟังอยู่ก็ได้ถามไปละครับว่าใช่โลกที่เขาอยู่ในตอนนี้ไหมจักรพรรดิเงาเลยได้บอกว่า ใช่แล้วล่ะสำหรับมนุษยชาติแล้วจักรพรรดิคือศัตรูที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกพวกเขาจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมของการสูญพันธุ์ได้ซองเลยได้บอกกับจักรพรรดิเงาไปว่าเมืองที่กลายเป็นทะเลเพลิงน่ะมันเป็นภาพที่ฉันเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วมันช่างเลวร้ายมากเลยล่ะและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างนั้นเหรอซองได้ถามจักรพรรดิเงาไปไม่ใช่นี่มันคือภาพในอดีตหากจุดประสงค์ในการดำรงอยู่ของจักรพรรดิคือการทำลายล้างจุดประสงค์ของเจ้าผู้ปกครองก็คือการรักษาโลกนี้ที่ซึ่งตัวตนที่สมบูรณ์แบบได้หายไปหลังจากที่รู้ตัวการแล้วการเคลื่อนไหวของจักรพรรดิก็ล่าช้าไปแล้วจึงทำให้ทุกอย่างตอนนั้นได้ลาบเป็นหน้ากองเจ้าผู้ปกครองรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากต่อกองทัพแห่งโลกโกลาหลที่ล้มเหลวก่อนที่พวกจักรพรรดิจะไปทำลายโลกอื่นและเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นพวกเขาจึงได้ใช้เครื่องมือที่มีพลังของตัวตนที่สมบูรณ์แบบซึ่งมันเป็นของต้องห้ามเครื่องมือของพระเจ้าจอกแห่งการจุติมันคือไอเทมที่น่าเหลือเชื่อมากเลยล่ะที่สามารถย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ถึง10 ปีเจ้าผู้ปกครองพยายามอย่างมากที่จะช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้แต่ว่าโลกนี้มันก็เปราะบางเกินไปที่จะเป็นสถานที่การต่อสู้ระหว่างพวกเขากับเหล่าจักรพรรดิโลกที่ไม่มีพลังงานเวทมนต์จึงไม่สามารถต้านทานต่อสงครามได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนชนะโลกใบนี้ก็ต้องลาบไปหน้ากองอยู่ดีเจ้าผู้ปกครองเลยตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเพราะถ้าหากไม่สามารถปกป้องชีวิตของมนุษย์ทุกคนได้แล้วงั้นก็ต้องทำให้มนุษย์สามารถป้องกันตัวเองได้และนั่นมันก็คือการกำเนิดเหล่าฮันเตอร์ขึ้นมานั่นเองใช่นั่นมันคือวิธีที่เจ้าผู้ปกครองต้องการจะปกป้องพวกเขาซองก็ได้แต่คิดละครับว่าถ้าทุกคนบนโลกรู้ความจริงว่านอกจากคนที่เป็นฮันเตอร์แล้วทุกคนจะต้องตายสังคมจะรับกันได้หรือเปล่านะซองจึงได้ถามจักรพรรดิเงาไปว่าแสดงว่าโลกนี้ถูกทำลายไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้วสินะถูกต้องจักรพรรดิเงาได้ตอบซองไปถึงแม้ว่าตัวตนชั้นสูงจะไม่สามารถสู้รบกับเวลาได้ก็ตามทุกครั้งที่เจ้าผู้ปกครองได้แก้ไขความผิดพลาดพวกจักรพรรดิก็ได้เริ่มปรับแผนการอย่างต่อเนื่องเช่นกันจนกว่าเครื่องมือแห่งทวยเทพจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปซองก็สงสัยแหละครับว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้งานดอกแห่งการจุติด้วยอย่างนั้นเหรอจักรพรรดิเงาจึงได้บอกกับซองว่าไม่มีสิ่งใดที่มีพลังไร้ขีดจำกัดหรอกนะเช่นเดียวกับตัวตนที่สมบูรณ์แบบที่ถูกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเองจัดการตัวเขาทุกอย่างล้วนมีข้อจำกัดซองจึงได้ถามจักรพรรดิเงาไปต่อละครับว่าแล้วทำไมสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาถึงสามารถฆ่าผู้สร้างเองได้ล่ะจักรพรรดิเงาเลยบอกกับซองว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ที่ตายเพราะเครื่องจักรที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหรอกนะพวกเราได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้และพลังของพวกเราก็มีมากพอที่จะสามารถโค่นผู้สร้างได้เท่านั้นเองเราจักรพรรดิเลยได้ใช้ประโยชน์จากวิธีเจ้าผู้ปกครองเพื่อสร้างแผนของตัวเองเหมือนที่ผู้ปกครองให้มนุษย์หยิบยืมพลังเพื่อสังหารเหล่ามอนสเตอร์และหลังจากนั้นจักรพรรดิได้ยืมร่างภาชนะของมนุษย์เพื่อเดินทางมายังโลกกองทัพของพวกเราก็ได้พัฒนาไปไกลกว่าสิ่งที่เจ้าผู้ปกครองคาดการเอาไว้พวกเขาวางแผนที่จะใช้พลังงานเวทมนต์ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกและได้เปลี่ยนแปลงโลกให้กลายเป็นกับดักขนาดใหญ่เพื่อที่จะทำลายกองทัพเจ้าผู้ปกครองที่มาช่วยเหลือมนุษยชาติภายในครั้งเดียวก็เพื่อให้จักรพรรดิผู้ที่มีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ข้ามมาโลกใบนี้พวกเขาต้องการร่างภาชนะที่สามารถรับพลังนั้นได้แต่จักรพรรดิมังกรและข้า ที่ได้ครอบครองพลังที่มากกว่าจะหาภาชนะมนุษย์ที่สามารถรับพลังเอาไว้ได้และในเวลานั้นหนึ่งในจอมเวทที่เก่งคนหนึ่งและทำงานภายใต้ราชาได้ยื่นข้อเสนอให้กับข้าเขาได้บอกกับข้าว่าจะหามนุษย์ที่คู่ควรมาให้นักเวทคนนั้นมีนามว่าผู้ออกแบบหรือผู้สร้างในดันเจี้ยนลังซ้อนหลังนั่นเองแหละครับเขาได้เสนอตัวที่จะช่วยข้าเพื่อแลกกับการทำให้เขาเป็นอมตะแต่ไม่มีมนุษย์คนไหนเลยที่จะสามารถจัดการกับพลังแห่งความตายได้เขาได้ค้นหามนุษย์ที่แข็งแกร่งเหมาะสมกับพลังของข้าแต่มันก็ไม่ง่ายเลยแต่ในขณะเดียวกันข้าก็ได้พบกับใครบางคนที่จะสามารถเอาชนะระบบเกมของเขาได้ใครบางคนที่อยู่นอกเหนือกฎและเกินความคาดหมายนั้นมันก็คือเจ้ายังไงล่ะเจ้าคือผู้ที่อ่อนแอจนเข้าใกล้ความตายเสมอเฉียดความตายมาครั้งแล้วครั้งเล่าข้าได้เฝ้ามองเจ้ามาโดยตลอดถึงแม้ว่าผู้ออกแบบจะคัดค้านข้าแต่ข้าก็ยังที่จะเลือกเจ้าอยู่ข้าจะขอพูดอีกครั้งข้าคือบันทึกความขมขื่นของเจ้าซองจึงได้ถามจักรพรรดิเงาไปละครับว่าถึงแม้ว่าฉันจะเกินความคาดหมายของผู้ออกแบบแต่ฉันก็ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะจัดการกับพลังของนายได้ไม่ใช่หรอจักรพรรดิเงาจึงได้บอกกับซองว่าผู้ออกแบบทำให้มนุษย์สามารถปรับตัวเข้ากับพลังของข้าได้โดยใช้สิ่งที่เป็นความสนุกพื้นฐานของมนุษย์โดยใช้วิดีโอเกมยังไงล่ะระบบที่ผู้ออกแบบสร้างขึ้นมาเพื่อให้พลังของข้าค่อยๆเปลี่ยนร่างกายของเจ้าให้เหมาะกับพลังของข้าเข้าไปเรื่อยๆซองก็ได้คำตอบที่เขาตามหามาโดยตลอดสักทีแล้วล่ะครับตอนนี้แต่ซองก็ยังงงอยู่ล่ะครับว่าทำไมจักรพรรดิเงานั้นถึงได้ทรยศผู้ออกแบบล่ะจักรพรรดิเงาจึงได้บอกกับซองว่าข้าได้ไต่ตองแล้วว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหนดีระหว่างเจ้าผู้ปกครองกับเหล่าจักรพรรดิแต่ข้าก็เพิ่งตัดสินใจได้ว่าข้าต้องการที่จะอยู่กับเจ้าเพราะว่าข้านั้นมีความสุขมากเวลาที่ได้อยู่กับเจ้าน่ะข้าเลยไม่ต้องการที่จะสูญเสียเจ้าไปข้าได้กลายเป็นเจ้าและเจ้าก็ได้กลายเป็นข้ามันไม่สำคัญหรอกนะว่าใครจะได้เป็นผู้ควบคุมร่างกายนี้เพราะว่าพวกเรานั้นก็คือคนคนเดียวกันดังนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าได้เลือกว่าเจ้าจะอยู่เขตแดนแห่งความตายนี้ที่เจ้าจะสามารถเพลิดเพลินไปกับการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ในความฝันอันสวยงามที่เจ้าได้สร้างขึ้นหรือเจ้าจะกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงและต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นต่อซองเลยได้ถามจักรพรรดิเงาไปละครับว่าถึงแม้ว่านายจะไม่ได้อยู่ฝั่งเจ้าผู้ปกครองแต่ทำไมนายถึงยังหนีไปอีกโลกหนึ่งพร้อมกับเหล่าจักรพรรดิคนอื่นๆล่ะในเมื่อนายบอกว่านายไม่ต้องการที่จะต่อสู้กับเจ้าผู้ปกครองอีกแล้วจักรพรรดิเงาเลยได้บอกกับซองไปว่าก็เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ข้าอยู่ยังไงล่ะซองจึงได้ตอบจักรพรรดิเงาไปทันทีว่างั้นคำตอบของฉันก็เหมือนกันละนะเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ของฉันเหมือนกันจักรพรรดิเงาที่ได้ยินคำตอบของซองแล้วก็ได้ยิ้มออกมาล่ะครับซองจึงได้ถามจักรพรรดิเงาไปต่อว่าแล้วเราจะได้พบกันอีกไหมจักรพรรดิเงาเลยได้บอกกับซองว่าข้าจะกลับไปพักผ่อนแล้วล่ะส่วนเจ้าก็จะกลายเป็นจักรพรรดิเงาที่มีชีวิตเป็นนิจนิรันดร์มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องพบกันอีกด้วยความตายของเจ้าในตอนนี้มันจึงทำให้เจ้าสมบูรณ์แบบในฐานะจักรพรรดิแล้วและจักรพรรดิเงาก็กำลังจะบอกวิธีที่จะกลับไปโลกเดิมให้กับซองล่ะครับแต่ซองนั้นก็ได้บอกว่าไม่ต้องบอกหรอกฉันรู้วิธีกลับไปแล้วล่ะเพราะฉันก็คือเจ้ายังไงล่ะลาก่อนนะตัวข้าอีกคนจงตื่นขึ้น ระบบได้ขึ้นแจ้งเตือนทันทีว่าผู้เล่นได้ป้อนรหัสลบระบบการฝึกเรียบร้อยแล้วและระบบจะถูกลบทันทีข้อจำกัดของผู้เล่นจะถูกยกเลิกทั้งหมดเมื่อข้อจำกัดได้ถูกยกเลิกไปแล้วทหารเงาระดับจอมพลทุกตนที่ได้รับพลังอำนาจจักรพรรดิจะได้รับพลังเดิมกลับคืนมาทหารเงาระดับจอมพลอีกิจได้รับการฟื้นฟูแล้วทหารเงาระดับจอมพลเบลุได้รับ status เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากอดีตจักรพรรดิเงาอัชบอนได้กลับสู่โลกแห่งความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์แล้วระบบได้เด้งขึ้นมาถามซองว่าแน่ใจหรือไม่ที่จะลบระบบทิ้งทั้งหมดซองได้ตอบตกลงทันทีพลังของจักรพรรดิเงาได้ปลดข้อจำกัดในตัวของซองแล้วภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันพ่อของซองก็ยังปกป้องซองเอาไว้อยู่ล่ะครับจักรพรรดิน้ำแข็งเลยได้บอกกับพ่อของซองไปว่าเศษเสี้ยวแห่งพายแสงภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุดเกินจินตนาการกำลังใกล้เข้ามาผ่านร่างมนุษย์ที่เจ้าพยายามปกป้องนั้นแล้วเจ้าคิดจะนำหายนะมาสู่โลกนี้ด้วยมือของเจ้าเองอย่างนั้นเหรอฮะเจ้ายอมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อถ่วงเวลาให้จักรพรรดิเงาฟื้นคืนชีพอย่างนั้นเหรอไอสารเลวนั่นคิดอะไรอยู่กันแน่วะเนี่ยพ่อของซองก็ยังยืนนิ่งอยู่ไม่ได้พูดอะไรโต้ตอบออกไปละครับจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรก็ได้บอกกับจักรพรรดิน้ำแข็งไปละครับว่าพวกเราไม่มีเวลาเหลืออีกแล้วถ้าไม่รีบจัดการตอนนี้แล้วก็พวกเขาจึงได้พุ่งเข้าใส่เพื่อโจมตีซองทันทีแต่ว่าพวกเขานั้นก็ต้องผ่านด่านพ่อของซองไปก่อนแต่พ่อของซองมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับพวกเขาเลยล่ะครับเพราะว่าพ่อของซองนั้นสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของทั้งสองคนออกทั้งหมดราวกับว่าเขาได้ผ่านสมรภูมิรบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเขาทั้งสามารถหลบหอกของจักรพรรดิน้ำแข็งได้แถมยังสกัดการป้องกันกรงเล็บของจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรได้อีกด้วยในเวลาเดียวกันจักรพรรดิน้ำแข็งที่เห็นว่าอาวุธใช้กับพ่อของซองไม่ได้ผลแล้วเขาจึงคิดจะใช้น้ำแข็งแช่ให้มันจบๆไปซะแต่ว่าพ่อของซองก็ได้ใช้เท้าของเขาเนี่ยสวนกลับไปที่คางของจักรพรรดิน้ำแข็งเต็มๆจนจักรพรรดิน้ำแข็งนั้นได้กระเด็นออกไปไกลเลยล่ะครับส่วนจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะกัดพ่อของซองต่อล่ะครับแต่เนื่องด้วยอ้าปากกว้างไปหน่อยพ่อของซองก็เลยได้ใช้มีดเสียบเข้าไปที่ปากจนทะลุจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดไม่พอแค่นั้นพ่อของซองยังได้สอกเข้าไปที่ท้องของจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรอีกหนึ่งดอกจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรมันโกรธมากเลยล่ะครับที่เหมือนจะโดนหยามอยู่ก็เลยได้บอกกับพ่อของซองไปว่าไอ้บัดซบข้าจะกระชากแกออกไปชิ้นๆเลยคอยดูแต่ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังเวทที่เขารู้จักดีมากๆออกมาจากตัวของซองจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรได้หันไปดูที่ซองพร้อมกับเหงื่อแตกออกมาทันทีแล้วก็รีบกระโดดถอยออกมาจากตรงนั้นส่วนจักรพรรดิน้ำแข็งที่ลุกขึ้นมาได้แล้วก็ได้บอกกับพ่อซองไปแล้วครับว่าคราวนี้มันจะไม่เหมือนคราวก่อนแน่นอนเตรียมล้างคอรอได้เลยเจ้าเศษเสี้ยวแห่งพายแสงแต่ทันใดนั้นจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรก็ได้บอกกับจักรพรรดิน้ำแข็งไปว่าข้าพอแล้วนะข้าจะไม่ขอต่อสู้อีกต่อไปแล้วจักรพรรดิน้ำแข็งที่ได้ยินเช่นนั้นก็ของขึ้นเลยล่ะครับเฮ้ยพวกเรามาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะเจ้าบ้าจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรเลยได้บอกกับจักรพรรดิน้ำแข็งไปว่าเจ้าไม่รู้สึกเลยหรือไงพลังเวทที่อยู่รอบๆตัวเขาน่ะมันได้ถูกปลดปล่อยออกมาแล้วจักรพรรดิเงากำลังจะกลับมาข้าต้องไปแล้วล่ะพร้อมกับเปิดเกตเพื่อที่จะหนีไปทันทีจักรพรรดิน้ำแข็งเลยได้พูดกับจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรไปว่าเฮ้ยแต่เจ้าสัญญากับข้าไว้แล้วนะว่าจะกำจัดจักรพรรดิเงาด้วยกันน่ะเจ้าบ้าแต่สัญญาของข้าคือเมื่อภาชนะยังคงเป็นมนุษย์เท่านั้นแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันคือของจริงดังนั้นข้าจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำตามสัญญาอีกต่อไป งั้นก็หมายความว่าราชาแห่งสัตว์ร้ายจะวิ่งหนีหางจุกตูดออกไปอย่างนั้นเหรอจักรพรรดิน้ำแข็งได้พูดหยามจักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรไปละครับแต่จักรพรรดิเขี้ยวสัตว์อสูรก็ได้บอกกับจักรพรรดิน้ำแข็งไปว่าจักรพรรดิน้ำแข็งเจ้าไม่มีทางเข้าใจข้าหรอกเพราะว่าเจ้าไม่เคยเผชิญหน้ากับพลังที่แท้จริงของจักรพรรดิเงายังไงล่ะขอให้เจ้าโชคดีก็แล้วกันพร้อมกับหนีเข้าเกตไปทันทีจักรพรรดิน้ำแข็งโกรธมากเลยล่ะครับที่ตัวเองนั้นโดนพรรคพวกทิ้งเขาจึงคิดว่าจะต้องเอาจริงแล้วล่ะจักรพรรดิน้ำแข็งจึงได้ใช้พลังเวทของเขาทั้งหมดที่มีในตอนนี้ได้ไล่เวทและโจมตีทุกคนที่อยู่รอบๆทันทีหอกน้ำแข็งนับไม่ถ้วนได้พุ่งเข้าใส่พ่อของซองอย่างกับหาฝนพร้อมกับใช้พลังสุดท้ายที่มีของเขาเพื่อที่จะทำลายทุกอย่างที่อยู่บริเวณรอบๆนี้ให้สิ้นซากแกกล้าดียังไงเจ้าพวกมนุษย์ชั้นต่ำจงติดอยู่ในความเหน็บหนาวอันชั่วนิรันดร์ไปพร้อมกับจักรพรรดิเงาซะเถอะและพ่อของซองในตอนนี้ก็ไม่สามารถหยุดจักรพรรดิน้ำแข็งได้แล้วล่ะครับเพราะว่าการโจมตีของจักรพรรดิน้ำแข็งนั้นมันมาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดหย่อนแถมพลังการโจมตีด้วยน้ำแข็งลูกใหญ่ที่จะตามมาหลังจากนี้มันหนักเกินไปแต่ทันใดนั้นน้ำแข็งก้อนใหญ่ที่อยู่กลางอากาศก็ได้ถูกทำลายไปโดยเบลูล่ะครับส่วนพ่อของซองก็ถูกป้องกันเอาไว้โดยอีกิตและอีกิตก็ได้บอกกับจักรพรรดิน้ำแข็งไปว่าด้วยพลังเพียงแค่นี้อย่าเรียกตัวเองว่าราชาอีกเลยและตอนนี้อีกิตก็สามารถพูดออกมาได้เหมือนกับเบลูแล้วล่ะครับจักรพรรดิน้ำแข็งก็ได้แต่ยืนช็อกที่พวกทหารเงาของซองสามารถทำลายเวทมนต์ของเขาได้แต่เขาก็ได้คิดแล้วครับว่าพวกทหารเงาระดับจอมพลคงได้รับพลังกลับคืนมาแล้วเดี๋ยวนะนั่นก็หมายความว่าสีหน้าของจักรพรรดิน้ำแข็งได้เปลี่ยนไปทันทีเพราะเขารู้แล้วว่าจักรพรรดิเงาตัวจริงได้ฟื้นคืนชีพแล้วในเวลาเดียวกันนั่นเองซองก็ได้เดินออกมาจากน้ำแข็งแล้วล่ะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นว่าเพราะงั้นแหละฉันจึงไม่ควรเชื่อคำทำนายตั้งแต่แรกและก็ได้ถามจักรพรรดิน้ำแข็งไปว่าเจ้าหมาบ้าตัวนั้นมันหนีไปไหนซะแล้วล่ะใครบอกให้มันหนีไปโดยที่ฉันไม่ได้อนุญาตกันและตอนนี้ก็จบไปแล้วล่ะครับจักรพรรดิน้ำแข็งจะสามารถยืนได้กี่วิหลังจากที่ซองนั้นได้เป็นจักรพรรดิเงาแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูต่อกันในตอนหน้าสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับ